สวัสดีค่ะ ดิฉันศาสนาจารย์นวพร กิตติวงศ์สุนทร ศิษยาภิบาลร่วมคริสตจักรพระนิเวศภูเก็ต รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะมีโอกาสได้เป็นพยานถึงชีวิตส่วนตัว เพื่อที่จะแบ่งปันพระพรมายังพี่น้องทุกท่าน พี่น้องคะดิฉัน ก็เป็นเหมือนพี่น้องส่วนมากค่ะ คือเกิดในครอบครัวที่มีศาสนาประจำอยู่แล้ว ซึ่งก็คือเป็นศาสนาที่คนส่วนใหญ่ ใน คนไทยของเรานะคะดิฉันก็ ค่อนข้างที่จะ เคร่งครัดในศาสนาเดิมของดิฉัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณพ่อคุณแม่ของดิฉันเองก็เป็นผู้นำในทางศาสนาหรือความเชื่อเดิม ฉันเกิดในครอบครัว ที่เป็นเด็กต่างจังหวัด ครอบครัวของดิฉัน มี6 คน คุณพ่อ มีอาชีพที่พี่น้องอาจจะตกใจนะคะ คุณพ่อดิฉันมีอาชีพเป็นโจรที่ปล้น พี่น้องหลายคนอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะวันนี้มานั่งฟังลูกโจรพูดได้ฟังหรือ ที่จริงแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะพี่น้อง ดิฉันเห็นสภาพของครอบครัวมาตลอดเมื่อพ่ออยู่ในสภาพที่เป็นโจรที่ปล้นฆ่าพ่อก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีไสยศาสตร์เวทมนต์คาถาเพื่อเป็นเครื่องป้องกันตัวดิฉันเติบโตมาในครอบครัวที่มีเต็มไปด้วยเครื่องรางของขลัง ดิฉันบอกได้ว่าครึ่งบ้านเราจัดให้กลุ่มนี้อยู่ค่ะ ตั้งแต่เล็กจนโตดิฉันรู้สึกหวาดผวาทุกครั้งที่เดินผ่านสิ่งเหล่านี้ แต่ถูกบังคับให้กล้าหาญเพราะว่าเป็นลูกโจร เพราะนั้น ดิฉันมีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่ดิฉันจะหลุดจากตรงนี้ได้ ดิฉันอยากจะหลุดจากสภาพที่เป็นอยู่แต่ไม่รู้จะหลุดได้อย่างไร จนดิฉันโตเป็นวัยรุ่น คุณพ่อบอกว่าดิฉันอาจจะต้องรับช่วงต่อ จากคุณพ่อเพราะพี่สาวคนโตนั้นเป็นคนที่มีจิตใจที่แข็งแกร่งเธอไม่รับในเรื่องของเวทมนต์คาถาเหล่านี้ส่วนดิฉันเองตั้งแต่เล็ก มีจิตใจที่ ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟ พูดง่ายๆก็คือว่าวิญญาณชั่วหรือผีเข้าเนี่ยจะมาที่ดิฉันบ่อยๆซึ่งดิฉันไม่รู้สึกตัวในหลายครั้งและควบคุมมันไม่ได้ไม่ได้มีความสุขแต่พอทำไปทำมาดิฉันก็รู้สึกจะคุ้นชินกับสิ่งเหล่านี้ แม้จะไม่มีความสุขแต่รู้สึกเป็นวิถีชีวิต ดังนั้นดิฉันก็เลยเติบโตขึ้นมาท่ามกลางเรื่องราวที่ ไม่ค่อยมีความสุขหรือชื่นใจสักเท่าไหร่แต่เป็นความชื่นใจของพ่อแม่ที่ดิฉันจะรับมรดกต่อจากท่าน ดังนั้นเมื่อดิฉันไปเรียนหนังสือและในที่สุดก็จบมาเป็นพยาบาลทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ที่หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ดิฉันรู้สึกมีความสุขมาก เพราะว่าได้มีโอกาสช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แต่ดิฉันก็เป็นช่วงเวลาที่สับสนด้วยเช่นกันพี่น้องเพราะว่าทุกๆวันก็อยู่กับความตายของมนุษย์ดิฉันทำงานประจำการอยู่ที่ หอผู้ป่วยอุบัติเหตุ หรือว่าห้องฉุกเฉินทุกๆวันก็จะต้องอยู่กับคนไข้ที่เจ็บป่วยอาการหนักและบางครั้งก็ต้องเสียชีวิตในมือของดิฉันเองยังก็คิด เมื่อเวลาที่จะต้องช่วยฟื้นคืนชีพให้กับผู้ป่วย ว่าถ้าสักวันหนึ่งเป็นคิวของดิฉันที่จะต้องขึ้นไปนอนบนเตียงแล้วให้คนอื่นมาปั๊มหัวใจดิฉันจะไปอยู่ที่ไหน เมื่อดิฉันเห็นผู้ป่วยต้องเสียชีวิตแล้วญาติร้องไห้โศกเศร้าเสียใจมันเป็นคำถามว่า จากโลกนี้แล้วมนุษย์เราจะไปอยู่ที่ไหนนั่นเป็นคำถามที่ดิฉันไม่สามารถจะหาคำตอบให้กับตัวเองได้ทำให้ดิฉันเริ่มต้นที่จะค้นหาความจริงของชีวิตโดยการเริ่มต้นจะไปตามสำนักสงฆ์ต่างๆดิฉันเริ่มต้นที่จะ นั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรภาวนา ตามสำนักสงฆ์ทั่วภาคใต้ ดิฉันรู้ว่าสิ่งเหล่านั้น อาจจะให้คำตอบได้บ้างและดิฉันมีความสุขเมื่อดิฉันไปทำในสิ่งเหล่านี้แต่เมื่อกลับเข้ามาประจำการที่โรงพยาบาล คำถามเหล่านั้นก็ยังคงในอยู่ในหัวของดิฉันเหมือนเดิม ดิฉันเริ่มสับสนว่าแท้จริงแล้วชีวิตของเรามาจากไหนและเรากำลังจะไปไหนใครจะรับประกันชีวิตของดิฉันได้บ้างจนกระทั่งวันหนึ่งดิฉันได้ยินเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้า และดิฉันรู้ว่าพระเยซูยืนยันว่า ถ้าเชื่อวางใจในพระองค์นั้นจะมีสิทธิเป็นลูกของพระเจ้า และในฐานะลูกของพระเจ้าดิฉันจะมีสิทธิ์เข้าแผ่นดินสวรรค์ได้แม้ว่าดิฉันจะไม่เคยทำดีสิ่งใดเลยเพราะว่าพระเยซูจะเป็นผู้จัดเตรียมให้ดิฉันในฐานะลูกของพระเจ้าดิฉันรีบเลยค่ะพี่น้องที่จะรับเอาพระเยซูเข้ามาในชีวิตด้วยเหตุผลเดียวคือไม่อยากจะไปอยู่ในที่ที่ดิฉันไม่อยากอยู่คือบึงไฟ ดิฉันอยากจะไปอยู่ที่ที่เขาเรียกว่าสุคติ ดังนั้นดิฉันจึงตัดสินใจเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตของดิฉันในขณะที่ยังมี อำนาจอื่น รูปเคารพอื่นอยู่อีกมากมายเต็มห้องค่ะพี่น้อง ประมาณ50กว่าองค์ ดิฉันให้พระเยซูเป็นเหมือนกับองค์สุดท้องในเวลานั้นเพราะดิฉันไม่เข้าใจดิฉันรู้สึกว่าถ้าหลายๆองค์รวมกันก็น่าจะดีแต่เมื่อดิฉันรู้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าสูงสุด พระองค์สามารถปกป้องคุ้มครองดิฉันได้ แม้นว่าจะมีพระองค์เพียงผู้เดียวเพราะพระองค์เป็นพระผู้สร้างสูงสุดหลังจากดิฉันได้เรียนรู้ความจริงจากพระวจนะคำของพระเจ้าดิฉันได้ตัดสินใจรับเอาพระเยซูเป็นพระเจ้าส่วนตัวแต่เพียงผู้เดียว และหลังจากนั้นดิฉันเริ่มที่จะเรียนรู้ในการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนำเรื่องราวของพระเยซูไปประกาศให้กับคนไข้ในโรงพยาบาลกับเพื่อนร่วมงานดิฉันรู้สึกว่านี่คือความสุขที่แท้จริงที่ดิฉันแสวงหามาตลอดชีวิตดิฉันก็เลยตั้งเป้าว่าเมื่อครบ 25 ปีของอายุราชการดิฉันจะลาออกแล้วก็กินบำนาญหลังจากนั้นดิฉันจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ทั้งหมดออกประกาศ ข่าวดีนี้ให้กับเพื่อนร่วมประเทศร่วมชาติของดิฉันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนใต้ดิฉันเป็นคนสงขลาดิฉันก็หวังว่า ข่าวดีนี้จะถูกประกาศออกไปใน เขตภาคใต้ ดังนั้นดิฉันก็เลยตัดสินใจลาออกเมื่อครบ 25 ปี แล้วก็ตัดสินใจมาบุกเบิกคริสตจักรของพระเจ้าที่จังหวัดภูเก็ตร่วมกับสามีปัจจุบันนี้เราได้บุกเบิกคริสตจักรพระนิเวศที่จังหวัดภูเก็ตมาเป็นเวลา 12 ปีแล้วกับพี่น้องได้นำข่าวประเสริฐเรื่องความจริงของพระเยซูประกาศกับผู้คนมากมาย และดิฉันรู้สึกภูมิใจมากครับพี่น้องที่ได้นำคนไปสวรรค์ เมื่อก่อนเป็นพยาบาลก็ได้นำคนให้รอดชีวิตบ้างบางคนแต่ในที่สุดแล้วคนเหล่านั้นก็กลับไปเจ็บป่วยแล้วก็เสียชีวิตอีกพี่น้อง แต่หลังจากดิฉันได้รู้ความจริงนี้ดิฉันได้ช่วยคนไม่ใช่เฉพาะเพียงในโลกนี้แต่ดิฉันสามารถช่วยเขาไปถึงชีวิตนิรันดร์ได้ดิฉันรู้สึก ถึงความชื่นชมยินดีอย่างที่ได้แบ่งปันกับพี่น้องว่าความชื่นชมยินดีแท้นั้นมีในพระเยซูคริสต์เจ้าเท่านั้นดิฉันอยากจะหนุนใจพี่น้องทุกท่านว่า แผ่นดินของพระเจ้า อยู่ท่ามกลางท่านทั้งหลาย และท่านทั้งหลายจะเป็นผู้ที่นำแผ่นดินของพระเจ้าออกไปประกาศ พระเยซูคริสต์เจ้าได้มาจ่ายราคาให้กับเราเรียบร้อยแล้วในบัดนี้เป็นเวลาของเราที่เราจะ ประกาศข่าวดีนี้ให้กับผู้คนอีกมากมายพาคนไปสวรรค์ให้มากที่สุดและนั่นเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ที่พระเยซูมอบให้กับเราทั้งหลายทำต่อไปในยุคสุดท้ายนี้จึง หนุนใจพี่น้องทุกท่านว่าให้เรามาทำตามพระมหาบัญชาของพระเยซูด้วยกันในพระธรรมมัทธิวบทที่ 28 ข้อที่ 19 ถึง 20 ให้เราออกไป ประกาศ นำวิญญาณสร้างสาวกพระเยซูไปจนสุดปลายแผ่นดินโลกไปด้วยกันนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ